นี่ครับทุกคนมันคืออะไรรู้ไหมครับหอยอะไรก็ไม่รู้ครับ
อ๋อ
มันจะมีรูๆครับ
ไหนโอ้
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาที่ไหนกันครับ
ทะเลครับ
ว้าว วันนี้ดีๆหยุดแล้วก็มาเที่ยวทะเลกัน
โอ้กี้ผมไปเล่นน้ำมาครับก็เลยเปียกครับ
ว้าว <laughs> วันนี้เรามาที่หาดน้ำใสนะ อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี โชว์อยู่ไหนนะโชว์นะ
ตรงนั้นครับ
นี่ไงโชว์กำลังว่ายน้ำมา <laughs> นี่เป็นสภาพแวดล้อมครับรอบๆของ หาดน้ำใส ทรายขาวละเอียดมากแล้วก็น้ำใสสมกับชื่อหาดเลย
โดนน้ำนะ
เหรอ
โอ้ย พ่อ มันลึกมันลึก
เออ <laughs>
ลึก
ครับ นี่คือน้องเดโช
เด็กเลย
โอ้ยดีๆเหรอ
ใช่
<laughs> โอ้ดูนะพี่เดไปไกลมาก
ไปไกลแล้วนะ
ครับ
โอ้มันไม่ก่อน มันนี่
น้องเดโชจะฝึกว่ายน้ำนะเอาว่ายน้ำมาหาคุณพ่อเร็ว ว่ายน้ำเอามือสองข้างแล้วก็เอาขาขึ้นด้วย พี่ดีๆกับน้องเดโชจะว่ายน้ำนะครับเอาว่ายน้ำมา
เดี๋ยวว่ายน้ำเดินเพราะว่าดี
เอ้ย เอ๊ะ
เดี๋ยวว่ายน้ำเดินเพราะว่าดีเดี๋ยวว่ายน้ำ
<laughs> สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยหายไปคนหนึ่งใครหายไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนเอ่ย
ทะเลครับ
ที่หาดน้ำใสนะครับ น้ำใสสมชื่อมากนี่ไง เดี๋ยวเราจะพาดูบรรยากาศรอบๆนะครับ
เค็ม เค็ม พี่ก็เค็ม
นี่คือบรรยากาศรอบๆ
เค็มเค็มไปเลยไปเลย เขาจะทำไมน้ำทะเลเค็มจัง
ครับ
เต็มเต็มเต็ม
เดี๋ยวเราจะพาดูบรรยากาศรอบๆของหาดน้ำใสกันครับ
นี่ค่ะ เค็มอ่ะ
นี่ครับ น้ำใสหาดทรายขาวละเอียดมาก
ฝั่งให้ทุกคนดูฝั่งนั้นหน่อย
ไหนฝั่งนู้นมันคืออะไรครับ นั่นคืออะไร ฮะ
ภูเขา
ภูเขา ว้าว จะเปื่อยแล้วไหนไหนดูมือ ไหนดูมือของทุกคนก่อน เล่นน้ำทะเลน้องเดโชมือเปื่อยหรือยังไหนดูก่อน
ยัง
ไหน ไหนขอดูมือหน่อยครับ ฮะ
ขึ้นมา
ไหนมือพี่ดีๆนะ ฮะ โอ้ยังเล่นได้อยู่นะไหนมือน้องเดโช ไหนนะ ไหนแบมือครับ เห็น
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยดู
เฮ้ย
กินน้ำเยอะๆมันตา มันมีน้ำเล่นนะ
หนอ
น้ำเค็มเยอะๆนะมันไม่มีน้ำเล่นนะ พ่อจ๋า มันนี่เอามือ
นี่อะไร
มือนี่ทำไมท่านลึกๆเลยเป็นคนเดียวได้
เหรอ
ไป พ่อจ๋าไป
ฮะ
ทำไป
ไหน
ไป
<laughs>
อ้าว
ฮะ น้องโชว์ฝึกว่ายน้ำเหรอเนี่ยฮะ
ใช่ ไอ้
<laughs> โอ้คลื่นเริ่มแรงแล้ว อะไรนั่งอยู่ที่กันโอ้ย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 มันพัด
ตะเกียนี้ตะเกียนี้
ฮะ
ขี่
ไหน
จากขึ้นพาเล่นอะไร ขี่สนุกจังเลยอ่ะขึ้นอะไรอีก
ฮะ
เดี๋ยวขึ้นอะไรอีกขึ้นสนุกมากเลยขึ้น พ่อไหนเช็ดเลย
เอ้ย โอ้ยขึ้นพัดขึ้นพัดแล้ว ดีๆหันหน้ามายิ้มด้วย โอ้ย โอ้ย โอ้ยใครผลักคุณพ่อเนี่ยฮะ เฮ้ยใครเป็นคนผลักนะโอ้ยโอ้ยโอ้ย ใครเป็นคนผลัก เอ้ย โชว์เลยเนี่ยฮะ
ใช่
โอ้มันใหญ่มากเลย
ใหญ่มากเลยนะ
นะไหนดูท้องมัน ท้องเครื่องบินมันเป็นยังไง โอ้มีแต่เหล็กเลยครับ ครับ โอ้มันพังเหรอครับ
ครับ
โอ้ โอ้นี่ไงประตูมันตรงนี้เหรอครับ มันพังนะ ครับมาดูข้างหน้ามันหน่อยเป็นยังไงบ้าง โอ้โห ใหญ่ กว่าโชมมากเลย
เฮ้ยมันจะสูงแล้วอ่ะ
โชว์ตัวสูงเพราะอะไรนะ
กินข้าว
กินข้าวเยอะมีกล้ามไหมครับ ไหนกล้ามโชว์นะ ว้าว กล้ามใหญ่มาก นี่ไง วันนี้เราก็มาเที่ยวหาดน้ำใสกันใช่ไหม สำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อน บ๊ายบาย